ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้วคะ หนูรออยู่บนถนนหน้าบ้านนะคะ
พอดีรถเสีย ช่างกำลังซ่อมให้ รอแป๊บนึง จะรีบไปนะครับ
เอ๊ะ มาแล้ว
ขอโทษนะครับ ที่ต้องให้รอนาน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่มารับก็รบกวนมากแล้ว
บ้านอยู่ไกลจากตัวเมืองมากเลยครับ กว่าจะมาถึงรถแทบพัง